ประโยชน์ที่ได้จากการเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวนะคะ การเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวนั้นมีประโยชน์หลายประการมากที่ส่งผลดีต่อชีวิตของคุณ มีหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง การสนับสนุนทางจิตใจและอารมณ์ การที่คุณได้เชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวนั้น ช่วยให้คุณมีความสงบ ความสบายใจ การเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในช่วงเวลาที่ท้าทาย นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียด คุณได้รับการแนะนำและการช่วยเหลือจากเทวดาประจำตัว คุณสามารถที่จะลดความเครียดความวิตกกังวลในชีวิตประจำวันได้ ข้อสอง การนำทางและคำแนะนำ การตัดสินใจที่ดีขึ้น เทวดาประจำตัวสามารถให้คำแนะนำที่ชัดเจนในการตัดสินใจที่สำคัญ และช่วยให้คุณเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดได้ การเปิดเผยทางเลือกใหม่ การเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว อาจช่วยให้คุณเห็นทางเลือกและโอกาสใหม่ๆ ที่อาจไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย ข้อสาม การพัฒนาตนเองและการเติบโตทางจิตวิญญาณ การเรียนรู้และการเติบโต เทวดาประจำตัวสามารถช่วยให้คุณเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และพัฒนาจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว ช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และเป็นพลังงานบวกอยู่ในพลังงานที่สูง ข้อสี่ การปกป้องและความปลอดภัย การปกป้องจากอันตรายต่างๆ เทวดาประจำตัวสามารถที่จะช่วยปกป้องคุณจากสถานการณ์ที่อันตรายหรือไม่ปลอดภัย และยังช่วยสนับสนุนในยามวิกฤต คุณจะรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเทวดาประจำตัว อาจให้ความรู้สึกปลอดภัย และการสนับสนุนในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ข้อห้า การเพิ่มความมั่งคั่งและความสำเร็จ การดึงดูดพลังงานบวก การเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวช่วยเพิ่มพลังงานบวก และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย เทวดาประจำตัวสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย และความสำเร็จที่ตั้งไว้ ผ่านการให้นำคำแนะนำ ผ่านแรงบันดาลใจ เป็นเสียงภายในให้ตัวคุณได้รับรู้ ข้อหก การสร้างความสงบในชีวิตประจำวัน การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับเทวดาประจำตัว สามารถช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น ผ่านการให้ความเข้าใจและความเมตตา การค้นพบความสุข การได้รับการสนับสนุนจากเทวดาประจำตัว สามารถช่วยให้คุณค้นพบความสุข และความพึงพอใจในชีวิตประจำวัน สรุปแล้วการเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว เป็นเครื่องมือที่สามารถเสริมสร้างความสมดุล ความสุขในชีวิตประจำวันของคุณได้ ช่วยให้คุณมีแนวทางที่ชัดเจน และได้รับการสนับสนุนที่จำเป็นในการเดินทางของชีวิต ให้คุณสามารถเลือกทางเดินของชีวิตของตัวคุณเองได้อย่างถูกต้อง และเป็นผลดีที่สุดสำหรับตัวคุณ ในที่นี้นะคะ ครูพูนมีหนังสือ อีบุ๊กนะคะ เกี่ยวกับเทวดาประจำตัวและการเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว ในหนังสือเล่มนี้จะให้คำตอบกับคุณ และมีวิธีการปฏิบัติที่คุณจะเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวได้ คุณจะสามารถเชื่อมต่อและฟังเสียงภายในของตัวเอง เดินไปในทางที่ถูกต้อง และคุณจะได้รับประโยชน์ทั้ง หก ข้อที่ครูกล่าวมาข้างต้นนี้ หากใครสนใจหนังสืออีบุ๊กนี้นะคะ สามารถติดต่อครูได้ผ่าน ไลน์ ไอ ดี TeacherPoolly เดี๋ยวครูจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบห้า บาท มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด หน้า จะมีวิธีการกระบวนการในการเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว และคุณจะได้รับประสบการณ์ส่วนบุคคลที่คุณเท่านั้นจะตอบได้ แล้วมาเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวกัน ผ่านเวิร์กช็อปในหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้นะคะ